สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณสมบัติที่มีเพียงแค่คุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ ได้พอดีเลยไหม สี่ ห้า หก ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ N I A F M X J มาเช็คพลังงานทั่วไปนิดนึงเนาะ อู้ Justice ค่ะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ตามด้วย Two of Cups ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเหมือนคืนความถูกต้องให้กับคุณนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่จะใครจะเรื่องราวอะไรเนี่ย ถ้ามันเคยมีเรื่องบาดหมาง มีข้อผิดพลาด มีเรื่องราวของความเข้าใจผิดกันเนี่ย พี่ไพ่ให้สัญญาณมาว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ถ้า ถ้าเหมือนมันมีคนเข้าใจคุณผิดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้รับคำตอบหรือว่าได้รับรู้ว่า เออ มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะคะ หรือว่าถ้าเหมือนคุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรกับใครเนาะ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนแบบน่าจะเคลียร์ใจกันได้อะ น่าจะเหมือนอาจจะ คือบางทีเนี่ยมันทะเลาะกันมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแตกหักหรือว่าทำให้ topic นั้นนะเป็นคนใดคนหนึ่งชนะ มันอาจจะเป็นแค่ว่าเฮ้ยโอเคฉันยอมรับได้ละ ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอเป็นแบบนี้ เจตนาเธอเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบโฟกัสเรื่องความรักมากกว่า หันกลับมาดูว่าอะไรที่สำคัญกันแน่ แล้วก็ปล่อยให้ความบาดหมางใจอ่ะมัน มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ควร ไม่ควรให้ความสำคัญมากกว่าความรักของคนสองคน อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นลักษณะของ ของการที่บทบาทหน้าที่ของความรักจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะทำงานแบบสมเหตุสมผลด้วยมีการแบบให้อภัยซึ่งกันและกันได้นะคะหรือว่ามีความเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นในช่วงนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าบริบทที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ สบายใจได้เลยเนาะถ้าแบบว่า มีเรื่องอะไรที่คุณเหมือนแบบรู้สึก ยังไงอะ แบบ น้อยใจอยู่หรืออะไรเงี้ยมีคนเข้าใจผิดมีคนมองคุณผิดอะค่ะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้เห็นกับกับตากับใจของเขาเองว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเนาะไม่ต้องไปตามแก้ตัวนะคะวันเวลาจะชี้ช่องทางแล้วก็บอกให้เขาเห็นหรือว่ารับรู้เองว่าของจริงเรื่องจริงมันคืออะไรนะคะ random วันนี้เนาะคุณสมบัติที่มีเพียงคุณ ที่มีเพียงแค่คุณนะคะ Oh my god <laughs> The Sun <sighs> ใบแรกก็ชื่นใจเลยเนาะ อีกสองใบนะคะ The Hangman Six of Pentacles ไม่ค่อยเจอกันนะใบนี้ดีจัง The High Priestess นะคะ อันนี้มาแบบเห็นชัดๆเลยเนาะยืนหนึ่งเรื่องความน่ารักความดีงามความงดงามของหัวใจคุณเนี่ยคือคุณเลยนะจะเป็นใครไม่ได้แล้วก็ เป็นคนดีที่เรารู้สึกว่าแบบไม่มีใครคลางแคลงใจหรือสงสัยเลยนะคะอาจจะอืม มองผิดอะใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้รู้จักกันอะได้สัมผัสกันอะ เขาจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณเป็นโดยที่แบบ ไม่ต้องไม่ต้องถามใครเลยอะไม่ต้องถามตัวคุณด้วยซ้ำ คุณคือหนึ่งในผู้บุกเบิกบุกเบิก <laughs> วันนี้เป็นอะไรบุกเบิกนะคะในเรื่องของความสุขความก้าวหน้าของชีวิต คุณมักจะมี มุมมองอะไรที่แบบ มองโลกในแง่ดีนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตของตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยนะ เวลาที่คุณ มองชีวิตอะมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอะ มีความหวังเสมอมีความสุขอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเสมอนะคะไม่ว่าคุณจะมองไปในตรงไหนอะไรอย่างไรก็ตาม มันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบไม่ได้สนใจโลกแห่งความจริงนะ คือมันมันเป็นลักษณะของคนที่แบบ อยู่กับโลกปัจจุบันนะอย่างเท่าทันแล้วก็เข้าใจ มากมากที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ ในการดำรงชีวิตของคุณน่ะ มันเต็มไปด้วยสติปัญญากับความเมตตาที่มาคู่กันนะ เราชอบที่ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ใจดี แต่ในความใจดีของคุณน่ะ มันก็มีความกล้าหาญอยู่ตรงนั้นด้วย ความกล้าหาญของคุณก็คือเมื่อไหร่ที่ เหมือนรู้ว่ามีอะไรมากระทบใจ มีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบผิดปกติไปอะค่ะ คุณจะไม่ ไม่เหวี่ยงปัญหาไปใส่คนอื่นนะหรือว่า ไม่ไปถามหาว่า ทำไมคนนั้นคนนี้ถึงทำแบบนี้กับคุณนะคะ คือ เขาเรียกอะไรอะคล้ายๆกับคนที่ไม่เพ่งอะไรออกนอกตัว มักจะสำรวจเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเองก่อน ดูก่อนว่า ตัวคุณน่ะแก้ไขอะไรได้ไหม เหมือนกับรู้ว่าคือ คือบางอย่างอะเข้าใจนะว่า มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลย แต่คุณก็โดนกระทบชิ่งอยู่ดีอะ แต่ถึงอย่างนั้นเรารู้สึกว่าการที่คุณเหนือถือไพ่เหนือกว่าเนี่ย โดยที่ คุณเป็นเป็นคนที่กำหนดว่า โชคชะตาอะไรก็ตาม ปัญหาอะไรก็ตาม วิถีทางอะไรก็ตามที่คุณเดินอยู่ ณตอนนี้ คุณขอเป็นคนที่เลือกเส้นทางของคุณเอง เลือกความสุขของคุณเองนะคะ คือแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบเป็น เป็นแสงสว่างหรือว่ามีแสงสว่างให้กับตัวเองอะค่ะ โดย โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลใจว่าแบบเออเดี๋ยวมันเดินไปตรงไหนแล้วเดี๋ยวมันจะมืดมันจะมองไม่เห็นน่ะ คือฉันมีแสงสว่างของตัวเองแล้วไง จะมืดจะอะไรบ้างก็ช่างมันนะคะ ก็ยัง มีวิถีทางหรือว่าสามารถค้นพบ อะไรบางอย่างในที่ตรงนั้นได้อยู่ดี มันเลยกลายเป็นว่า ชีวิตของคุณไม่ว่าจะมีแบบอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามจะมาทดสอบในรูปแบบไหนเนี่ย คุณก็มักจะมีวิธีการที่จะพาตัวเองออกไปจากตรงนั้นเสมอนะคะ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนใช้เวลากับ เรื่องราวแต่ละเรื่องอะค่อนข้างดีนะ หมายความว่า เวลาเจอปัญหาค่ะ คุณก็จะไม่เก็บมาหงุดหงิดว่าแบบทำไมปัญหาไม่หายไปเดี๋ยวนี้ แบบกดดันตัวเองจนเกินไปอะ หรือว่าคอยเร่งรัดให้เวลามัน หรือบีบคั้นให้อะไรมันเกิดขึ้น หรือแบบ อยากจะบังคับ สิ่งต่างๆ หรือสิ่งภายนอกอะ ให้เป็นอย่างใจ ให้เป็นอย่างที่แบบ อารมณ์ของ ของตัวคุณณตอนนั้นที่ต้องการเนาะ เหมือนเป็นคนที่จะบอกว่าเชื่อใจในพลังงานของธรรมชาติ หรือว่าเข้าใจในกฎของเวรกรรมก็ได้นะคะ คือเหมือนแบบ วันไหนที่ชีวิตมันเจอวิกฤตหรือเจออะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถใจนิ่งๆได้อะ รู้ว่าแบบ เออ เอาละ เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกรอบนึงแล้ว เดี๋ยวมันก็คงเคลื่อนผ่านไปเองนั่นแหละ หรือว่าปัญหาที่เจอ เดี๋ยวก็จะมีคำตอบเข้ามานั่นแหละ จะทางใดทางหนึ่ง คือเหมือน เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ คือใช้ชีวิตประหนึ่งว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาฉันก็จะผ่านไปได้เสมอ ทำนองนี้นะคะ คือใจมันมั่นคงอะเนาะ ใจมันไม่ค่อยหวั่นไหว แล้วก็กระสับกระส่ายมากไปกับแรงยั่วยุอะ หรือว่ากับ จากคนมาแหย่มายุยงหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างมีความนิ่ง อาจจะฟังนะคะ แต่คือแบบไม่ใช่ ฟัง คำคนที่มาแหย่หรือว่ามา มาสะกิดมาอะไรแล้วเดือดร้อนใจไปหมดอะ เป็นคนที่ฟังแล้วก็กลั่นกรองเป็นนะ แล้วสัญชาตญาณในตัวเองของคุณน่ะดีมากๆ ชัดสุดๆ ชัดชนิดที่ว่าอะไรที่เริ่มจะไม่ดีอ่ะก็มักจะได้กลิ่นก่อนใคร ใครจะไม่ดีเนี่ย คุณจะเริ่มมี เหมือนจะมีอะไรสักอย่างอ่ะบอกใจมันจะเอ๊ะ หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างมันจะปรากฏชัดให้คุณรู้เลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้น่าจะต้องระวังนะ หรือว่า เหตุการณ์เนี้ยควรจะนิ่งๆ คือมัน มันเหมือนแบบ จะบอกว่าจิตวิญญาณของคุณช่วยชี้แนะแนวทางการใช้ชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แล้วเราก็คิดว่า มันใช้งานได้ดีนะ ทั้งในเรื่องของสติปัญญา จิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ เอ่อ การควบคุมอารมณ์ ทุกสิ่งเหล่านี้ มันหล่อหลอมทำให้ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่เวลาเจอวิกฤตอ่ะ คุณจะไม่ล้มง่ายๆ หรือต่อให้ล้มเนี่ยก็ จะบอกว่าลุกไวก็ไม่ใช่บางทีดูเหมือนจะลุกช้ากว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่ เป้าหมายของคุณในชีวิตอะจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะ คุณจะมีความพยายามที่มากพอแล้วก็มีมากล้นมากกว่าใครๆในการที่แบบ สามารถตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วก็ลงทุนลงแรงทำต่อไปเรื่อยๆ คือเหมือนเชื่อ มีความเชื่ออะไรสักอย่างว่าเฮ้ยฉันทำเรื่องนี้ได้ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันอยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเป็นแบบ ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็ทำได้ แล้วก็ทำมันจนสำเร็จด้วยนะ จริงๆอ่ะมันสำเร็จตั้งแต่มันเกิดขึ้นในหัวของคุณแล้วนะ เพียงแต่ว่าคุณมาใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองนิดหน่อย มาฝึกฝนฝีมือนิดนึงบนโลกแห่งความจริงอ่ะ เพื่อให้มันเป็นไปอย่างที่คุณฝันไว้อ่ะ แล้วจะบอกว่า ในทุกๆครั้งอ่ะ เวลาคุณมี จะเรียกว่าหลีปิ้งว่าเป็นมโนเป็นจิตเป็นอะไรสักอย่างที่คุณคิดแผนการอะไรอ่ะ ที่ดีงามต่อใจนะ ที่ดีกับคุณดีกับโลกใบนี้ มันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย มันจะมีการเคลื่อนตัวอะไรบางอย่างที่แบบ ใน จุดหมายปลายทางแล้วอะค่ะ มันเหมือนมันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอะเหมือนเป็นยี่ห้อเหมือนเป็นโลโก้ของคุณอะทำให้คนได้แบบยิ่งนานไปเขาจะยิ่งเห็นตัวตนของคุณชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะจนท้ายที่สุดอะคุณจะเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพเป็นแบรนด์ที่ดีที่คนเขาประทับใจอะค่ะ ยิ่งนานเท่าไหร่นะอีกหน่อยอะคนเขาจะทำงานกับคุณก็ดีจะ มามีความสัมพันธ์กับคุณในลักษณะไหนก็ตามแต่ ก็มักจะมีความพอใจมีความพึงพอใจหรือว่าได้รับสิ่งดีๆจากคุณเสมอเสมอนะคะแล้วก็มันจะเป็นเครื่องการันตีให้กับคุณได้อีกด้วยเหมือนแบบเขาจะบอกต่อเขาจะพูดต่อเฮ้ยทำงานกับคนนี้ดีมากเลยแบบเออทำงานเก่งรับผิดชอบดีนะคะหรือว่า ถ้าคุณเป็นเอ่อเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อคนแม่คนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเลี้ยงลูกก็ยิ่งเลี้ยงง่ายเลี้ยงสนุกไปเรื่อยๆอ่ะจะแบบ มันจะมีวิวัฒนาการที่พัฒนาคู่ไปกับคุณเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะยิ่งโตแบรนด์คุณจะยิ่งแข็งแกร่ง จะเป็นแบรนด์จะเป็นจิตวิญญาณก็ได้จะเป็นจิตวิญญาณจะเป็นตัวตนน่ะมันจะแสดง มันจะแสดงความชัดและความแตกต่างที่คุณแบบเหมือนจะธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาเลยอะคือชัดยิ่งกว่าใครๆคือมองมาแต่ไกลก็รู้เลยยิ่งถ้ากับใครอะค่ะยิ่งเขาทำงานกับคุณหลายปีหลายปีอะ หลายคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยจะการันตีฝีมือของคุณได้เลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยที่สุดคนเนี้ยเจ๋งจริงๆนะคะทักษะกับกระบวนการทำงานของคุณก็ดีวิธีการที่คุณมีความคิดวิธีการที่คุณดูแลลูกน้องวิธีการที่คุณดูแลคนรอบข้างอะทุกอย่างอะมันรวมๆไปเป็นแบบทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากใจอะแล้วใจที่คุณมีมันส่งต่อไปที่ใจคนอื่นด้วยนะคะมันทำให้ งานที่คุณทำอะค่ะหรือสิ่งใดที่แบบ คุณเป็นอะคือ คือถ้าเป็น เป็นเจ้านายตัวเองก็ได้ คุณก็จะทำผลงานได้แบบ top form มากๆนะคะ ถ้าเป็นพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์อ่ะ คุณก็จะเป็นแฟนที่แบบ ยิ่งคบกันยิ่งรู้จักยิ่งรักกันมากขึ้นนะ เป็นพ่อแม่ก็จะแบบ อื้อหือ เลี้ยงลูกนี่ฟินมากเลยนะคะ มีความสุข มี มีลูกเป็น buddy ไม่ได้แบบ ยิ่งโตไปยิ่งเหนื่อยยิ่งลำบากอะ มันจะมีแต่สบายขึ้นอะ ชีวิตคุณอะช่วงแรกมันจะเหมือนเหนื่อย เหนื่อยมากๆในตอนต้นนะคะ แต่ยิ่ง เอ่อ อายุงานเพิ่มขึ้นอะ หรือวันเวลาผ่านไปอะ หลังจากที่คุณได้สะสมสิ่งที่คุณทำมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะค่ะ มันจะค่อยๆสบายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สบายทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการงานความมั่นคง แต่ที่มากไปกว่านั้นคือเรื่องใจนะคะ คุณจะแบบ ยิ่งเก่งอะ เก่งในการ จัดการกับผู้คน จัดการกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ถ้าเหนือชั้นไปกว่านั้นก็คือจะมีโอกาสได้แบบ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าได้ได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ หรือเป็นเป็นครูก็ได้นะคะ เป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ย แบ่งสิ่งที่คุณมีให้กับคนอื่นนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย